การลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ สองห้าหกห้า คณะรัฐมนตรีได้มีการปรับหลักเกณฑ์เพื่อช่วยเหลือผู้ลงทะเบียนที่มีคู่สมรสแต่ไม่สามารถติดตามคู่สมรสมาเซ็นเอกสารประกอบการลงทะเบียนได้ ทั้งนี้หลายท่านที่ไปลงทะเบียนก็ประสบปัญหาว่ามีคู่สมรสนะครับ ก็คือเคยจดทะเบียนสมรสแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยไม่ได้อยู่กับคู่สมรส อาจจะแยกทางกัน หรือว่าติดตามตัวไม่ได้เนี่ย โดยที่ทะเบียนสมรสเนี่ยยังค้างอยู่ ซึ่งตามกฎหมายตามฐานข้อมูลก็ถือว่ายังมีคู่สมรส ซึ่งได้มีการปรับหลักเกณฑ์เพื่อช่วยเหลือผู้ที่ไม่ติดสามารถติดตามคู่สมรสมาเซ็นเอกสารประกอบการลงทะเบียนได้ ซึ่งหลักๆเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นสองกลุ่ม กลุ่มที่หนึ่งก็คือกลุ่มผู้ลงทะเบียนที่เป็นกลุ่มเปราะบาง ซึ่งก็หมายถึงผู้สูงอายุที่อายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ผู้พิการและผู้ป่วยติดเตียง ในกลุ่มนี้หากมีคู่สมรสและไม่สามารถติดตามคู่สมรสมาเซ็นเอกสารให้ ก็ให้เจ้าหน้าที่ของทางกระทรวงมหาดไทยในพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นกำนัน ผู้ใหญ่บ้าน นายอำเภอ เจ้าหน้าที่พนักงาน เทศบาล อบต เจ้าหน้าที่อำเภอ หรือเจ้าหน้าที่สำนักงานเขตที่ได้รับมอบหมาย ก็ให้สามารถเป็นผู้เซ็นรับรองแทนว่าผู้สูงอายุ ผู้พิการ หรือผู้ป่วยติดเตียงนี้ไม่สามารถติดตามคู่สมรสได้ โดยมีพยานบุคคลอีกสองคนร่วมเซ็นรับรองนะครับ ก็จะถือว่าข้อมูลการลงทะเบียนนั้นครบถ้วนสมบูรณ์ในส่วนของคู่สมรส อันนี้กลุ่มที่หนึ่งนะครับ ก็คือให้เจ้าหน้าที่ของทางมหาดไทยที่ได้รับมอบหมายเซ็นรับรองให้เลย แล้วก็มีพยานเซ็นอีกสองคน กลุ่มที่สองก็คือกลุ่มผู้ลงทะเบียนทั่วไป ซึ่งเป็นผู้ที่อายุต่ำกว่า หกสิบ ปี กลุ่มนี้หากท่านมีคู่สมรสและไม่สามารถติดตามคู่สมรสมาเซ็นเอกสารประกอบการลงทะเบียนได้ ก็ให้ตัวท่านเองนั่นแหละ เป็นผู้เซ็นรับรองตัวเองว่ามีคู่สมรสแต่ไม่สามารถติดต่อหรือติดตามคู่สมรสมาเซ็นเอกสารได้ โดยมีพยานบุคคลสองคนเซ็นรับรอง ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้ท่านก็ต้องกรอกข้อมูลเอกสารในการลงทะเบียนนะครับและใบยืนยันตัวตนนะครับซึ่งท่านสามารถขอได้ที่หน่วยลงทะเบียนหรือจะดาวน์โหลดทางเว็บไซต์ในการลงทะเบียนก็ได้ นะครับถ้าไม่สะดวกจริงๆก็ไปขอที่หน่วยลงทะเบียนเลยและอย่าลืมนำพยานบุคคลไปสองคนด้วยเพื่อเซ็นรับรอง ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับท่านที่ ลงทะเบียนไปแล้วนะครับและต้องมีการแก้ไขข้อมูลก็ขอให้ท่านไปติดต่อแก้ไขข้อมูลและเซ็นเอกสารในส่วนที่ไม่สามารถติดตามคู่สมรสได้ที่หน่วยลงทะเบียน ส่วนผู้ที่ยังไม่ได้ไปลงทะเบียนนะครับอาจจะได้รับข่าวหรือว่าเ, เพื่อนบอกมาแล้วเป็นกังวลว่าเรามีคู่สมรสและไม่สามารถติดตามคู่สมรสได้นั้นจะหมดสิทธิ์หรือเปล่าท่านไม่ต้องกังวลถ้ายังไม่ลงทะเบียนท่านไปลงทะเบียนได้เลยที่หน่วยลงทะเบียนในพื้นที่ของท่าน และหากมีคู่สมรสและติดตามคู่สมรสไม่ได้เนี่ย ก็ไปดูหลักเกณฑ์ว่าถ้าเป็นกลุ่มเปราะบางก็ให้เจ้าหน้าที่ของทางมหาดไทยในพื้นที่เซ็นรับรองแทนและก็มีพยานเซ็นอีกสองคนหรือว่าถ้าเป็นกลุ่มประชาชนทั่วไปที่อายุต่ำกว่าหกสิบปีเนี่ยท่านก็เซ็นรับรองตัวเองเลยแล้วก็มีพยานเซ็นรับรองอีกสองคนก็ถือว่าข้อมูลในส่วนของคู่สมรสท่านก็ครบถ้วนสมบูรณ์ตามหลักเกณฑ์ที่ได้มีการปรับปรุงล่าสุดนี้โดยมติคณะรัฐมนตรีณวันที่ห้าตุลาคมสองห้าหกห้า ย้ำนะครับว่าผู้ที่มีคู่สมรสมีการจดทะเบียนสมรสและไม่สามารถติดตามคู่สมรสมาเซ็นเอกสารประกอบการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ได้ ท่านมีโอกาสนะครับในการลงทะเบียนนะครับโดยถ้าเป็นกลุ่มเปราะบางนะครับก็หมายถึงผู้สูงอายุอายุหกสิบปีขึ้นไปผู้พิการและผู้ป่วยติดเตียงนะครับก็ให้เจ้าหน้าที่ของทางมหาดไทยนะครับในพื้นที่นะครับซึ่งไม่ว่าจะเป็นท่านนายอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านเจ้าหน้าที่พนักงานเทศบาลพนักงานอบตพนักงานอำเภอเจ้าหน้าที่ สำนักงานเขตที่ได้รับมอบหมายเซ็นรับรองแทนได้แล้วก็มีพยานเซ็นอีกสองคน แต่ถ้าเกิดท่านเป็นกลุ่มผู้ลงทะเบียนที่เป็นประชาชนทั่วไปที่อายุต่ำกว่าหกสิบปีท่านเซ็นรับรองตัวเองได้เลยแล้วก็มีพยานเซ็นรับรองอีกสองคนก็ถือว่าลงทะเบียนครบถ้วนสมบูรณ์ตามหลักเกณฑ์ที่ได้มีการปรับปรุงใหม่ ยังไงติดขัดอะไรยังไง ไม่แน่ใจอะไรท่านไปสอบถามที่หน่วยลงทะเบียนในพื้นที่ของท่านได้เลย หรือว่าบางพื้นที่ก็จะมีเจ้าหน้าที่ของหน่วยเนี่ยก็ไปลงทะเบียนรับลงทะเบียนให้บริการพี่น้องประชาชนถึงที่บ้านสำหรับผู้ที่เป็น ผู้สูงอายุที่เดินทางลำบากรวมถึงผู้พิการหรือผู้ป่วยติดเตียงในหลายพื้นที่ก็จัดเจ้าหน้าที่เข้าไปให้บริการในการลงทะเบียนให้ถึงบ้านเลยนะครับยังไงก็ติดต่อสอบถามเบื้องต้นได้กับทางกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือหน่วยลงทะเบียนในพื้นที่ของท่านครับขอให้ทุกท่านโชคดีในการลงทะเบียนครับ